ถ้ามันเหนื่อยถ้ามันอืดมากพักก่อน พักก่อนแล้วก็อยู่นิ่งๆก่อน พออยู่นิ่งๆก่อนเสร็จปุ๊บ ก็ไปไลฟ์บ้านพี่เจนนั่นแหละ อยู่ๆไปตกบ่อน้ำพี่ๆมันอาจจะเป็นพี่บิวกับพี่ก้องรายได้หมื่นล้านคนดูสิบล้านยังไงนะคะ ไม่เข้าใจ คือ พอไปตกน้ำบ้านพี่เจนนี่มันเหมือนกับว่า <laughs> ยูบอกว่าเป็นฮวงจุ้ย ถ้ามีสิ่งไม่ดีมันจะล้างออก ก็เลยว่าโอเคสงสัยกูจะล้าง กูจะล้างสิ่งที่ไม่ดีออกแล้วแหละ ตกทั้งขาขนาดนั้นเปียกเลยนะ ทุกคนหนูเปียกขาหนูเปียกหมดเลยนะ
หรอดีนะไม่เห็นกางเกงขายาว
ใช่ถ้าใส่กางเกงขายาวเปียกค่ะพี่ๆแต่ดีที่ใส่ขาสั้นไป
อ่ะอ่ะ
หลังจากกลับมาตื่นเช้ามาเหมือนโดนน้ำมนต์ <laughs> เหมือนเหมือนถูกน้ำมนต์อยู่ที่บ้านร้อยล้านเขา คิดอะไรออกเยอะแยะมากมายก่ายกองฝากรอติดตามด้วยวันที่สิบสาม
ตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามาท้องเสีย
ตื่นเช้ามาขี้แตกด้วย ท้องเสียอาหารเป็นพิษ ไปให้น้ำเกลือ อืม ไปให้ยา ก็เลยก็เลยแบบเออโอเค แสดงว่าเคราะห์จะหมดแล้ว สงสัยเป็นช่วงดาวย้าย ช่วงดาวย้าย ช่วงเครียดเครียดช่วงแบบ มีแผลนิดนึงค่ะพี่ๆ แสดงกี่โมงจะไปดูเดอะมอลล์โคราชนะคะ
ดาวพฤหัสกำลังย้าย
เดอะมอลล์โคราชวันนี้ เดอะมอลล์โคราชอยู่ที่
บ่ายสองสี่สิบ
อยู่ที่ อยู่ที่เดอะมอลล์โคราชนั่นแหละ อยู่ตรงไหนไม่รู้ <laughs> บ่ายสองสี่สิบค่ะ
เราถึงน่าจะบ่ายสองเลย
เจ้าที่บ้านเขาดีมากถูกต้อง เดี๋ยวหนูจะเออตัวเองพาเขาไปไหว้เขาจะไปอยู่หน้าบ้านก็ได้เขาไม่เข้าไป เขาจะไปไหว้ขอพรเจ้าที่บ้าน ที่ถ้าเอ่อที่ขับล้างสิ่ง <laughs> ขับล้างความเครียดออกให้ แล้วก็จะไปไหว้ด้วยหนูถ้าหนูทำอะไรผิดหรือมีสิ่งอะไรไม่ดีขอให้ปัดเป่าหนูออกไปด้วยนะคะ
เจ้าที่แรง
เอ๊ะหรือว่าเราจะตกบ่อพญานาคอยู่บ้านเราดี
เราแจ้งสี อ่ะ
หรือว่าเราจะตกบ่อพญานาคอยู่บ้านเราก็ขับล้างได้เหมือนกันใช่
อาบน้ำบ่อพญานาคเนี่ยเรียกเขาอาบน้ำเนี่ย
เออเนาะเขาก็เฮ็ดไปทั่วก็ดีเด้
อันนี้มีบ่อเล็กอยู่
เออบ่อ บ่อพญานาคเขาก็เลิกเติบอยู่เด้เขาก็ลงเล่นขออนุญาตปูนิดนึงแล้วก็เอาตักเอาขันตักอาบเลยเป็นอาบน้ำมนต์แล้วน้ำเขียวๆบัดนี้ <laughs> ใช่
อืม <laughs> แต่ไม่ล้างใช่ไหมนะอ่าง
อ่างอ่างว่าได้ล้างดุนแล้ว
แล้วตัวเองทำไมไม่ล้างอ่ะ
ฮะ
ซื้อมาไหมไม่ล้าง
ล้างล้างไปแล้วรอบนึงอืม
นั่นเหรอ สองเดือนครั้ง
อย่า <laughs> ใช่ล้างไปแล้วรอบนึงซื้อมาสามเดือน <laughs> โอ้ยย่าดีนะค่ะไม่แพงใช่ค่ะ ถ้าพี่ย่า ไปคนอื่นจะแห่ไปไหม
ไปไหนเอาไป
หมายถึงไปไหนไปบ้านพี่เจนเหรอ
เฮ้ย
พี่เจนไม่ได้ให้ใครเข้า
พี่นารา
พี่เจนบอกแล้วพี่พี่ว่าไม่ไม่ได้ให้ใครเข้าบ้านนะคะถ้าเกิดพี่เจนไม่ได้อนุญาต
ทำคลิปแล้ว ไหว้บ้าน
ไปไหนวันนี้วันนี้เดอะมอลล์โคราชลาดาวันนี้ไม่ไม่ล้มวันนี้เราจะไม่ล้มอยู่ที่เดอะมอลล์
ใช่เดี๋ยวมาโคราช
ย่าทำงานไหนวันนี้เดอะมอลล์โคราชครับผมบ่ายสองครึ่งนะเดี๋ยวหนูไลฟ์สดให้ดูเพราะว่าแค่สี่เพลงเอง โอเคไหม สี่เพลงกรุบกรุบ
ขึ้นกับแมนปะ
สี่เพลงร้องแต่เพลงตัวเองเลยว่ะโอ้โห มีเพลงดังนะเนี่ย
สองเพลงก็สองเพลงดังเลยแล้วนะ
เออเรามีสองเพลงดังนะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวมีเพลงที่สามเดือนหน้ามึงอย่าพูดกูกลัวมึงล้ม <laughs> เราบอกว่าเราจะล้มทุกที่ไม่ได้ ขาเป็นยังไงมีแผลนิดนึงค่ะช้ำค่ะอยู่ตรงถลอกค่ะพี่ถลอกถลอกข้างข้างซ้ายลงแต่ข้างขวาถลอกเข่าแล้วก็เอ่อข้างซ้ายก็มีถลอกแล้วก็บวมนะจ๊ะโอ้ยยังพูดเรื่องซื้อบ้านไม่เสร็จเลยพี่ๆพูดถึงไหนเราก็ไม่รู้
เอาพูดต่อพูดต่อ ถึงอะไรบ้างถึงเป็นหนี้อยู่ตอนเนี้ย
เออ อืม
<laughs> วนอยู่เป็นหนี้อยู่ตอนเนี้ย
อ่ะทีนี้ก็คือหมดหนี้ไงเออจะจะหมดหนี้แล้วสิ้นปีนี้จะหมดหนี้เออแล้วทีเนี้ยถ้ารู้ว่าพูดเล่นพูดตลกแล้วไม่ขายของแล้วพูดเล่าเรื่องชีวิตให้คนอื่นฟังสาธยายแบบนี้แล้วคนดูเยอะขนาดนี้เราก็มาพูดแบบนี้บ่อยๆ
พูด
<laughs> ตกลงซื้อบ้านใหม่เปล่าอ่ะจะสรุปนะสรุปนะคะพี่ๆเราอ่ะ
ยังไม่มีตังค์ซื้อ
เรามีบูธเราอย่าบอกว่าเราไม่มีตังค์สิเราต้องบอกว่าเรามี
เรามีตังค์ซื้อแต่ยังไม่ซื้อ
ไม่ใช่เราเรามีแค่สามสิบล้านแต่เราไปบ้านมันสามสิบเก้าล้านแต่เราไปต่อเขาแล้วเขาไม่ลดราคาสามสิบล้านให้เราเราบอกแล้วว่าถ้าถ้าได้สามสิบล้านเราจะซื้อไงเออแต่เขาไม่ลดให้แค่เก้าล้านเองลดให้ก็ไม่ได้เข้าใจปะมันแค่เก้าล้านเองอ่ะมันเป็นการต่อราคาที่ไม่ได้เยอะมากเลยอ่ะเออ
เอาเหรอ
<laughs> ก็เลยไม่เอาเออ
แต่ก็ยังไม่ได้ขายได้ป่ะ
แค่นั้นเลยนะคะแล้วก็แล้วก็เราไม่ยังไม่ได้ขายตัวเองเขาใช้จิตวิทยากับเราด้วยนะทุกคนไม่รู้เขาเอาเผื่อเขาดูอยู่หรือเปล่า <laughs>
ใช้บังเอิญใช้กับผมไม่ได้
เออบังเอิญใช้กับคุณอาโร่ไม่ได้แต่ถ้าคุณธัญญาไปคนเดียวไม่เหลือเขาใช้จิตวิทยากับเราเขาบอกว่าคุณธัญญามีเขามาต่อได้สูงสุดคือสามสิบห้าล้านแต่ถ้าปิดได้สามสิบสามสิบหกคุณธัญญาเอาไหมเขากดอยู่สามสิบห้าแต่ตอนเนี้ยเขาจะวางมัดจำแล้วนะเขาจะเอาแล้วถ้าปล่อยหลุดขออนุญาตปล่อยเลยนะครับเอาก็อยากได้แล้วบาทนี้ก็อยากมัดจำก็อยากจองรถแล้วบาทนี้จองเท่าใดก็จองห้าแสนบ่
อืม
เอออยากจองบาทนี้เพราะอยากจองเสร็จปุ๊บผัวกับบ่ให้จอง <laughs> ผัวกับบอกว่าตัวเองเราจะต้องยืนที่สามสิบล้านเท่านั้น
มีพายนะ มีอันอะไรนะ
ยืนที่สามสิบล้านผู้ใดยี่สิบมาลดไหนสามสิบล้านอ่ะสรุปนะคะการดูบ้านเป็นเรื่องปกติของหนูหนูมีเงินอยู่หนึ่งพันบาท
นี่ขนมจีบเดี๋ยวโลกนี่อยู่เลยครับอิ่มแล้ว
หรือมีเงินอยู่ห้าร้อยบาทติดบัญชีหนูสามารถไปดูบ้านหลังละหนูสามารถไปดูบ้านหลังละยี่สิบสามสิบล้านได้เป็นเรื่องปกติไม่ต้องไม่ไม่ต้องคิดว่าอู้ธัญญาไปดูบ้านคือยายแหม่มมาไปดูด้วยนางจะชอบถ่ายคลิปลงไงแล้วคนก็เข้าใจว่าอ๋อธัญญาจะซื้อบ้านใหม่แน่นอนเลยจะซื้อบ้านยินดีด้วยนะคะขอคำยินดีมาเต็มถามกูก่อนไหม
โอ้กินโปรตีน แต่ว่า อยากซื้อบ้านใหม่
<laughs> ถามกูก่อนไหม พี่เขาไม่ได้ดูเขาไม่ได้ดูเปิดดูยอดเงินในบัญชีเราก่อนที่จะเข้าโครงการนึกออกปะคือ เรามีแค่รถกับตัวเราสามารถไปดูบ้านได้แล้วทุกโครงการ โอเคไหมเราไปดูได้เลยนะคะวันนี้ใครมีเงินเท่าไหร่อยากไปดูบ้านหลังละเท่าไหร่ไป โครงการไหนเปิดใหม่ไปให้หมดเพราะอะไรเราไปดูบ้านเราสร้างแรงบันดาลใจหนูเป็นคนที่ชอบดูบ้านมาก ถ้าให้หนูสร้างบ้านเองหนูหนูก็จะ
อันนี้ไอ้ ซื้อเบาะของไอ้เอาผ่านมาเบาะ
หนูรู้เลยว่าหนูจะต้อง built-in ยังไงเพราะว่าหนูไปดูบ้านตัวอย่างมาเยอะ
นั่งดี
ไปดูบ้านตัวอย่างมาเยอะพี่ๆเดี๋ยวน้องยักษ์ก็จะปังอยู่ที่จังหวะชีวิตใช่ค่ะ
นั่งสำบายมันนั่งรับ ผมมักนั่งข้างหน้าในเวลาไปรถ
ไม่มีที่ครอบไม่มีที่ครอบค่ะมันไม่ใช่ช่องระบายน้ำนะคะมันคือน้ำตกค่ะพี่มันคือน้ำตกฮวงจุ้ยของบ้านละร้อยล้านนะคะพี่พี่ค่ะ <laughs> มัน ไม่ใช่ช่องระบายน้ำมีที่กั้นนะ
เบาะรถไอ้ใต้บ่บ่ดีเพราะว่า
มันคือความสวยงามนะคะแค่เรา
เป็นตั้ง เป็นทรงเบาะเออ
เดินเข้าไปเราต้องส่องแฟลชนิดนึงเพราะมันคือกลางคืนแล้วเราก็ไม่ได้ชินกับบ้าน
นั่งเปลี่ยนเหรอเด้นั่งเปลี่ยน แล้วแต่ว่า
ไปหาพี่เจนอีกนะคะได้เลยพี่เดี๋ยวหนูต้องขอพี่เจนไปแล้วแหละพี่หนูขอไปเดี๋ยวหนูขอไปไลฟ์ช่วยหนูไปจับสินค้าไลฟ์ช่วยทุกตัวเลยไม่ต้องให้ค่าตัวหนูก็ได้
เพิ่นก็ไปแต่งอยู่อันสมุทรปราการอยู่แถวบ้านอ้ายนั่นล่ะเทพหลอกพระราชนั่นล่ะ
ทำแบบมีสระว่ายน้ำด้วยสระว่ายน้ำต้องทำไว้ทำทำอยู่พี่พี่ก็คือ
แต่ง ในรถ ใน
อ่ะก็คือสรุปแล้วอยากอยากได้บ้านหมู่บ้านอยากได้บ้านหมู่บ้านมากแต่ว่า คุณเด็กชายอาโลเขาบอกว่าเขาก็พาไปดูที่ก็เราก็ไปดูที่มาแถวแถวบ้านเราซึ่งมันสวยมากที่หนึ่งไร่ราคาก็ค่อนข้างสูงซึ่งเราก็อยากได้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 มากเลยเลย แต่เราก็ต้องรอรอจังหวะก่อนพี่ๆเราเราไม่อยากให้มันไปกดดันตัวเองเกินไปอยากให้มีเงินสำรองแล้วเราก็ไม่อยากเป็นหนี้เพราะเราอ่ะกำลังจะหมดหนี้บ้าน นะคะเรากำลังจะหมดหนี้บ้านพูดนะโอ้ย
นั่น
รับจ้างไลฟ์ตอนนี้มีใครจ้างกูไหมกูก็รับจ้างไลฟ์เหมือนกัน <laughs> ไปดูในกลุ่มไปดูในกลุ่มดิ
ยัง
อ่ะสวัสดีค่ะ <laughs> หายเจ็บยังคะดีขึ้นค่ะ แล้วก็การการที่เราสร้างอาณาจักรเราก็จะมีโกดังมีออฟฟิศคือ
อืมเขาบอกว่า พอประจานน้องยากค่ะ คือตื่นมาออกหมดโล่งท้องมากๆค่ะ เลิศเลิศ
จริงเหรอ ขอบคุณมากมากเลยค่ะพี่ปักหมุด ไฟเบอร์หนูกินดีมากนะทุกคนไฟเบอร์หนูกินดีมากใครอยากกดรอกดตอนหนูไลฟ์ขายของวันนี้หนูไม่ไลฟ์ขายของละ
หรือว่าอ้ายได้ชม
หนูอาโลบอกว่าตัวเองเขาอยากขึ้นไลฟ์เล่นหนูก็เลยอาขึ้นตอนแรกหนูจะนอนสรุปเนี่ยจะถึงโคราชแล้วหนูหนูยังไม่ได้นอนเลย
เอาไอ้ไอ้ไอ้เอาเบิดเลยบัด อ๋ออัน สร้างสร้างเองบ่หรือว่าจังได
หนูก็มานั่งพูดเองสรุปตัวเองไลฟ์หรือเขาไลฟ์
เอาก็ตัวเองเขาจะไลฟ์ตัวเองถึง
หนูว่ามันหนูว่ามันไอ้เอาแค่สี่โตข้างหน้า
ไลฟ์ คนดูเยอะตัวเองเลยไลฟ์อ่ะ
<laughs> ดึงแล้วพอพอพอ คือนั่นแหละก็มี plan ค่ะพี่ๆเป็นกำลังใจแล้วก็รอดูความสำเร็จของพวกเราด้วยนะคะว่าพวกเราจะทำได้หรือเปล่า นะคะ อันเนี้ยหนูบอกไปก่อนการการไปดูที่การไปดูบ้าน การไปดูทุกอย่างไว้มันคือการตั้งเป้าหมายนะคะ มันคือการตั้งเป้าหมายและสร้างเป้าหมาย ซึ่งเราอยากมีลูกสาวอีกคนนึง เราก็เลยอยากที่จะแบบว่าขยายให้มันใหญ่ขึ้น ซึ่งตอนนี้บ้านที่หนูอยู่มันเล็ก บอกตรงว่ามันเล็ก แล้วก็ห้องอะถ้ามีลูกอีกคนนึงก็คือไม่พอกัน มันเป็นการวางแผนอนาคตล่วงหน้า แล้วมันก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเราทำทุกวันนี้เพื่ออะไรนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ๆก็รอติดตามว่าหนูจะทำได้หรือเปล่า เออ ว่าธัญญาจะธัญญากับอาโร่จะทำได้หรือเปล่านะคะ ก็คือที่อ่ะ ที่ที่ดูอ่ะราคาก็สิบสิบกว่าสิบกว่าล้าน แล้วก็ถ้าสร้างถ้าสร้างบ้านสร้างโกดังสร้างออฟฟิศหรือว่ารวมถมรวมรวมรั้วต่างๆหนูว่ามีเยอะแต่ว่านั่นแหละมันคือเป้าหมายที่ใหญ่ มันคือเป้าหมายที่ใหญ่แล้วเราจะค่อยๆสร้าง ค่อยๆทำค่อยๆเก็บนะคะ เราจะไม่ไม่กดดันตัวเอง เพราะว่าถ้าเราไปเป็นหนี้แล้วเรามากดดันตัวเองหนึ่งคือเราจะเครียด
แกงค่อยไปทางไหน
แล้วเราจะทำงานได้ไม่เต็มที่ จากนี้ไปก็คือเอาง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็สิ้นปีนี้เราจะให้ของขวัญปีใหม่ตัวเองเป็นการที่เราจะปิดบ้านหลังนี้ล่าสุดเนาะก็คือจะเป็นของขวัญปีใหม่
มีแกงค่อยบอกทางนี้ได้
ให้แม่ให้คาโลให้ตัวเองนะคะ
อำเภอแก่งคอย
ก็แล้วเราก็จะโล่งแหละเราก็จะทำงานเราก็คือจะเป็นคนที่ไม่มีหนี้และจะทำงานอย่างมีความสุข
เขาบอก
อืม ไม่ว่าน้องจะทำอะไรเป็นกำลังใจให้เสมอขอบคุณค่ะ
สบายใจ
ตั้งแต่คบกันจนมีคาโลขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เขาไปบอกว่าเราพร้อมจ่ายถ้าได้เท่านี้
จะได้
เขาไปคุยกับผู้จัดการเขาว่าเราพร้อมจ่ายเท่านี้
ได้
ก็คูณไปสิ
บอกหรือยัง
ยังไหนเนี่ยกำลังคุยเดี๋ยวให้ตัวเองคุยโทรคุยกับแกโดยตรง
แกเข้าแกยังไม่เข้าใจใช่ไหมที่พิมพ์ไป
เข้าใจถ้าความหมายคือถ้ามันถึงก็ยอมจ่าย
น้องยังคะพี่ย่ายังยังยังออกนมยังนมธัญญาเหรอออกแล้ว อืม นั่นแหละเดี๋ยวเราก็มาดูกันค่ะพี่ๆค่ะเราก็มาดูกันว่าเราจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ต่อให้แบบจะเป็นก็ต้องเป็นน้อยอ่ะพี่ๆจะไปเป็นหนี้แบบเยอะๆมันก็ไม่ได้เราเราวันนี้เราหาได้อนาคตเราไม่ดูเราจะอุบัติเหตุหรือเปล่า เพราะว่าเอาจริงๆก็มีปมกับการเป็นหนี้เลยแหละพี่ๆเพราะว่า มันน่ากลัวมันมันเป็นความกลัวมันเป็นฝันร้ายค่ะพี่ๆมันเป็นฝันร้ายที่ ที่แบบเรา ในแต่ละเดือนเราแทบจะไม่มีกินเพราะเราเอามาผ่อนบ้านอ่ะมันเป็นฝันร้ายอ่ะ นึกออกปะในตอนที่ไม่มีมันไม่มีจริงๆ ไม่เหมือนเดิมค่ะใครมีน้องเราปั๊มปั๊ม
มีใครอยากได้เซรั่มบ้าง
ปั๊มนมไม่เหมือนเดิมแน่นอน
ถ้าจะให้เข้าไลฟ์พี่เจนนะ
ยังเจ็บขาไหมคะเจ็บครับ
ถ้าอยากเข้าให้เข้าไลฟ์กับพี่เจนนะมีใครอยากได้เซรั่มไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำเซรั่มให้เดี๋ยวดู
แต่ราคานี้แต่แล้วแต่หนู
ใช่
ก็แบบเขาถาม
เขาไม่เข้าใจที่แกพิมพ์มาเดี๋ยวเขาโทรหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่อ่าน
พี่ๆเดี๋ยวเจอกันเดอะมอลล์โคราชแล้วก็สิบเจ็ดโฟกพระนครนะคะ
ได้ค่ะจะไปแล้วนะ
สิบเจ็ดโฟกพระนครรัชดาแล้วก็ยี่สิบห้า
เดี๋ยวต้องกลับไลฟ์อีก
ยี่สิบห้าปอกุ้งเผา ยี่สิบห้าปอกุ้งเผา หลักสี่ ตอนนี้มีสองงานหนูก็จะพูดอยู่จนถึงหนูวันหนูไปงานแหละหนูจำได้แม่นเลยเพราะหนูมีสองงาน
ใช่
<laughs> โอเคไหมทุกคนเจอกันนะ
ปีนี้มีงานกี่งานสองงานค่ะ
สามสามสี่
ใช่
เออสี่
สี่งาน
สี่งาน
อ๋อสามสิบเอ็ดไงสามสิบเอ็ดที่ไหนคะ
สามสิบเอ็ดอยู่ตลาดไอ้วงเจริญ
สามสิบเอ็ดตลาดวงเจริญ
แถวแถวทวีวัฒนา
อ่
ใช่
ทวีวัฒนา
า
แถว
ไปแล้วนะทุกคนเจอกันนะคะเจอกันนะ
มีพัฒนา
see you
อะไรใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนกลับไลฟ์อีก จะไป
ใช่แล้วค่ะ ตอนกลับไลฟ์อะไรตอนกลับมืดเรา
บอ
เมื่อก็ไลฟ์ได้เดี๋ยวมีเรามีไฟ
มีแค่
เออ
พอเขากับ
เก่งมากแล้วเป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะคะทุกคน ก็ไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ทำแบบ
เอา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  เอาเอาเอา
นี่ล่ะ
เราก็ทำเรื่อยๆแบบต่อเนื่อง
เลขแล้วเข้าไปพบ
เราก็
กับแม่
ทำสินค้าใหม่ไปเรื่อยๆสู้ถ้าเรามีมีสินค้านางฟ้าขึ้นมาอีกมันอาจจะปังกว่าเดิมก็ได้ไงทุกคนเข้าใจปะ
ต้องมี
เออ คือไฟเบอร์เรามันแบบไปเรื่อยๆเฉยๆของมันอยู่แล้วแล้วก็มีฐานลูกค้าประจำอยู่แล้วนะคะ เพิ่งได้รับไฟเบอร์พี่มาเลยคืนนี้จะลองจัดได้เลยจ้ะ เก่งมากย่าวางแผนชีวิตดีๆจะได้ไม่เครียดพี่ๆค่ะเพราะหนูเครียดมาเยอะแหละหนูอะเครียดมากแล้วอีสองสัปดาห์ที่ผ่านมาหนูเครียดอะไรก็ไม่รู้หนูปวดหัวมาก คือแค่ยอดตกหนูก็เครียดแล้วอะหนูเครียดมากโดยโดยที่หนูลืมนึกไปว่าเฮ้ยหนูมาได้ขนาดนี้หนูเก่งมากเลยอะแล้วหนูแบบหนูก็ไม่ได้เป็นหนี้แล้วหนูเครียดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเออ เราเราแค่อยากได้เท่าเดิมหรืออยากได้มากขึ้นเราเราก็จะเกิดความโลภพอเราเกิดความโลภเราก็เลยเครียดเพราะฉะนั้นเราต้องลดระดับความโลภลงมานิดนึง
ลดระดับ
โลภน้อยๆอย่าเพิ่งโลภเยอะ
ใช่ เราต้องลดระดับความอยากได้มานิดนึงแล้วเราก็ต้องยอมรับว่ามันมีขึ้นมีลง เออแต่ในขณะที่เราทำยอดได้ขนาดนี้มันคือเก่งมากแล้วมันคือดีมากมันคือมาเกินฝันแล้ว จบ จบการรายงาน
บ๊ายบาย คุยงานต่อแป๊บ
ครับผมบ๊ายบายครับ see you นะครับเอาของเธอไปฉันไม่ได้เป็นคนไลฟ์
เอาล่ะบ๊ายบาย เจอกันครับขอบคุณที่ติดตามคนติดตามเพิ่มขึ้นประมาณโว้สองร้อยสามสิบเจ็ดคน ก็อินฟูท่านหนึ่งแล้วนะ <laughs> บ๊ายบายแล้วกันนะเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่